สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีนะครับ หรือว่าถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจนะครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift ครับ ลองคลิกไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki dot co dot th หรือว่าที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับ ก็พูดถึงเกมฟุตบอล Premier League เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะครับ ทางด้านของเชลซีที่เจอกับเลสเตอร์ปรากฏว่าเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็เลสเตอร์ขึ้นนำก่อนนะครับ จากเจมส์แมดิสันขณะที่ทางฝั่งของเชลซีตีเสมอได้จากมาร์กอสอลองโซ ก็เลยทำให้หลังจากจบเกมครับเชลซีมี เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนครับ การันตีการได้อันดับสามของ Premier League อย่างแน่นอนนะครับ ก็นัดสุดท้ายนี่สเปอร์ ตามหลังเราสามแต้มนะครับ แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยห่างกัน สิบแปด ลูกนะเพราะฉะนั้นนัดสุดท้ายต่อให้เชลซีแพ้วัตฟอร์ด แล้วก็สเปอร์ชนะก็ดูแล้วยากมากๆที่จะแซงขึ้นเป็นอันดับที่สามนะครับ ส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ หลังจากจบเกมเนี่ยโทมัสทูเคิลยกย่องเอ็นโกโลกองเต้ที่ปีนี้ลงเล่นได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมที่เชลซีลงเล่นเนี่ย ว่าเขาคือโมซาลาห์ของเชลซีครับเขาคือเดอบรอยของเราคือฟันไดของเราคือเอ็มบัปเป้เนมาร์ นะครับคือผู้เล่นระดับนั้นเลยครับการที่เราแทบ ไม่มีเขาลงเล่นในปีนี้เนี่ยเป็นปาฏิหาริย์มากที่เราจบ top four ได้นะครับ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของทางโทมัสทูเคิลนะครับขณะเดียวกันครับทูเคิลพูดกับอดัมนิวสันครับให้สัมภาษณ์บอกว่า เอ่อปีที่แล้วในช่วงห้านัดสุดท้ายในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยกองเต้ได้รับรางวัล Man of the Match ทุกนัด ผมว่าผู้จัดการแข่งขันเรียกว่า แทบจะมอบรางวัลนี้ให้กองเต้นะครับ ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มด้วยซ้ำเพราะกองเต้เนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆนะครับอันนี้ออกมาชื่นชมนะครับเพราะเมื่อวานนี้ลงเล่นเหมือนจะ ไม่ค่อยฟิตหรือเปล่านะครับสำหรับเอ็นโกโลกองเต้ขณะเดียวกันครับการที่ทูเคิลชื่นชมกองเต้เป็นอย่างมากในการให้สัมภาษณ์ในสื่อวันนี้เป็นการส่งข้อความที่ชัดเจนถึงสถานการณ์ของการต่อสัญญากับนักเตะครับเพราะสัญญาเหลือเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นรายงานจากฟาบิซิโอโรมาโนขณะเดียวกันครับ สถิติ จากเกมเมื่อวานนี้ครับ เกมที่เสมอกับเลสเตอร์เนี่ยเชลซีมีโอกาสยิงมากถึงสิบเก้าครั้งตรงกรอบเจ็ดขณะที่เลสเตอร์ยิง แค่สองครั้งนะครับแล้วก็ตรงกรอบหนึ่งครั้งที่สำคัญเนี่ยไอ้หนึ่งครั้งที่ตรงกรอบเนี่ยมันไปเป็นประตูซะด้วยนะครับ แล้วก็เชลซีเนี่ยมีตัวเลขค่า expected goal หรือว่า ทาง เอ็กซ์ จี เนี่ยนะครับ ที่ หนึ่งจุดหกแปด ขณะที่เลสเตอร์มีแค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด เท่านั้นซึ่งน้อยมากๆแต่สุดท้ายผลก็ออกมาที่เสมอนะครับขณะที่ทูเคิลให้สัมภาษณ์หลังเกมเพิ่มเติมครับออกมาบ่นฟอร์มลูกทีมครับว่าเราปล่อยให้ จังหวะไม่มีอะไรเนี่ยกลายเป็นโดนลงโทษได้ครับในขณะที่เราเองก็สร้างโอกาสได้มากมายครับแต่เราก็ไม่เด็ดขาดพอครับอย่างที่เราสมควรจะได้ มันเป็นสถิติที่เรียกว่าพังมากๆหรือว่าย่ำแย่มากๆนะครับก็เลสเตอร์นี่แทบไม่ได้รับโอกาสเลยแต่ว่าสุดท้ายก็เอาแต้มออกมาจากเดอะบริดจ์ได้นะครับขณะที่แมตต์ลอครับรายงานว่าการเก็บชัยชนะในบ้านได้แค่แปดนัด โดยยังเหลือเกมในเดอะบริดจ์ให้เล่นอีกแค่เกมเดียวเนี่ยทำให้เชลซีมีสถิติในการเล่นในบ้านได้ย่ำแย่ที่สุด ในกลุ่มเจ็ดอันดับแรกของลีกนะครับก็ไม่แปลกใจนะปีนี้ผลงานในบ้านแย่แต่ผลงานเยือนน่ะดีนะครับกลายเป็นว่าผลงานเยือนเนี่ยเราติด top three นะครับเป็นรองแค่ลิเวอร์พูลแล้วก็ทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับขณะเดียวกันครับอดัมดิวสันรายงานว่าโทมัสทูเคิลเนี่ยพูดถึงการจบ top four ให้ได้ในปีนี้ว่าพวกเราต้องต่อสู้กับอาร์เซนอลและสเปอร์ที่เล่นฟุตบอลรายการเดียวนานหกสัปดาห์ในขณะที่พวกเราเนี่ยนะฮะ ตรงกันข้ามเลยครับเราเจออุปสรรคมากมาย นะครับที่ต้องพยายามผ่านมันไปให้ได้และเรายังเจอสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนของสโมสรมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับก็สิ่งที่ทูเคิลพูดมันก็จริงครับแต่ว่าอ่ะมันเป็นสิ่งที่เกิดไปแล้วก็ต้องแก้ไขกันไปนะครับ ขณะเดียวกันครับตามเทคนิคแล้วเนี่ยสเปอร์ยังมีโอกาสแซงเชลซีได้อย่างที่บอกนะครับต้องยิงประตูเพิ่มสิบแปดลูกในอาทิตย์นี้ ขณะที่เชลซีเนี่ยทำคะแนนตามหลังแมนซิตี้สิบเก้าคะแนนซึ่งเป็นตัวเลขเดียวกับซีซั่นที่แล้วเลยครับขณะที่ยังเหลือหนึ่งเกม โดยแม้เชลซีจะจบ top four ได้ง่ายกว่าปีที่แล้วแต่เป็นเพราะทีมเนี่ย เหลือเล่นเรียกว่า โปรแกรม คือเขาบอกว่าเหมือนกับถึงแม้ว่าโดยเชลซีจบ top four อย่างแน่นอนนี่นะครับ เอ่อแต่เป็นเพราะทีมที่เหลือเล่นได้ย่ำแย่มากๆครับโดยเฉพาะแมนยูไนเต็ดที่เล่นแย่แบบสุดๆเลยนะครับ ขณะที่สเปอร์ก็ขึ้นขึ้นลงๆแล้วก็อาร์เซนอลคุณภาพไม่ดีพอนี่เป็นรายงานจากนิซ่ากินซาร่าผมเห็นด้วยเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายนะครับที่ว่าแมนยูเล่นไม่ดีสเปอร์ก็ขึ้นขึ้นลงลงขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยคุณภาพก็ไม่ได้เลยอันนี้เห็นด้วยเลยครับ ขณะเดียวกันครับเลียมทรูมี่ครับจากเดียร์ติกบอกว่าผลเสมอในวันนี้ทำให้เกมเจอกับวัตฟอร์ดในอาทิตย์นี้เนี่ยแทบไม่มีความหมายอะไรครับทูเคิลก็น่าจะให้โอกาสตัวหลักได้อำลาทีมลงเล่นบอกลาแฟนๆและจะให้โอกาสดาวรุ่งที่น่าจับตามองลงเล่นอีกด้วยครับอาจเป็นโอกาสแรกที่ท็อตโบลี่จะได้เห็นเชลซีด้วยตาตัวเองสักทีนะครับก็เหมือนอย่างที่เขาพูดเมื่อวานนี้ครับพวกลุยส์ฮอลนะครับอาจจะรวมถึงจูดเบลหรืออะไรพวกนี้ก็หวังว่าจะได้รับโอกาสนะครับขณะที่ไซมอนจอห์นสันครับให้ทัศนะว่าวันนี้ครบรอบสิบปีความทรงจำในนัดชิง ยู ซี แอล ในปี สองพันสิบสอง นะครับโดยเขาคิดถึงคำพูดว่าดาวิดลุยส์นะครับบอกว่าบาสเตียนชไวสไตเกอร์เนี่ยตามประกบผมตอนที่ทีมเราได้ลูกเตะมุมผมก็เลยหันไปบอกเขาว่าไม่ต้องห่วงนะนายเราไม่ใช่คนที่จะทำประตูหรอกจากนั้นก็เป็นดร็อกบาร์ครับที่ซัดประตูเข้าไปชไวนี่หันมาพูดกับผมว่า เป็นคำหยาบครับบอกว่าเชี่ยเลยเนี่ยนะครับก็จริงๆด้วยนะครับก็ถือว่าช็อตนั้นเนี่ยเป็นช็อตที่สำคัญมากๆนะครับหลายคนก็คงจะจำกันได้นะครับในส่วนของการ ชนะไบเอิร์นมิวนิกที่ Allianz Arena ผมบอกเลยฮะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่แฟนสิงห์บลูหลายคนน่าจะ จดจำกันได้นะครับขณะเดียวกันครับ มีเรื่องของสถิติของรีซ เจมส์เพิ่มเติมครับรีซ เจมส์เนี่ยเป็นกองหลังที่ทำประตูบวกแอสซิสต์มากที่สุดใน Premier League ฤดูกาลนี้เป็นรองแค่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เท่านั้นนะครับทำไปสิบสามครั้ง ขณะที่เทรนต์เนี่ยทำไปสิบสี่ซึ่งในสิบสามครั้งเนี่ยเป็นแอสซิสต์ไปถึงแปดนะครับสำหรับทางด้านของรีซ เจมส์นะครับขณะที่ข่าวอื่นที่น่าสนใจในเรื่องของการเสริมทัพวันนี้ก็ดูแล้วน่าจะเงียบๆนะครับไม่ค่อยมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะไปโฟกัสที่เอเวอร์ตันครับที่รอดตกชั้น หลังจากที่พลิกกลับมาชนะคริสตัลพาเลซได้สามประตูต่อสองนะครับเหลือเชื่อมากที่เหลือก็มีข่าวแมนยูจะปล่อยอารอนวันบิซาก้าออกจากทีมนะครับหลังจากฟอร์มไม่ดีนะครับก็ดูแล้วโดนโละแน่ๆแล้วก็ดีว่าโอริกี้กับการตกลงน่าจะย้ายไปร่วมทีม เอ ซี มิลานค่อนข้างแน่นะครับแล้วก็เรื่องของอาร์มันโดโบรยาลีวายโควิลคาดว่าน่าจะได้รับโอกาสในการ กลับมาพิสูจน์ตัวเองกับเชลซีในฤดูกาลหน้านะครับโดยเฉพาะคอนอร์กาลาเกอร์นี่ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนนะครับสำหรับข่าวในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าอย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทด้วยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ